สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม234บารมีบอนมีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันนะครับพี่ๆจะส่งไปรษณีย์1ต้น2ต้น50 บาทเนาะ3ต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทร add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้เลย0649310997 เดี๋ยวมีบริษัทสวยๆสุดๆน้องก้อยรับสายนะครับผมมาจากพี่ๆบอนหนักบอนป้ายบอนใหม่ไม้เก่าไม้แรแจ่มๆจึ้งๆสวยๆจากตู้นี้แน่นมากปลูกไปแล้วยังไม่เคยได้เปิดเลยนี่พี่มาเปิดทีพี่ดูแน่นจัดเลย <laughs> แบบวางอยู่ด้วยกันเนาะอบอุ่นอบอุ่นนะพี่อบอุ่นอบอุ่นอ่ะมาดูเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะพี่ว่าตู้นี้มีอะไรกันบ้างเนาะเริ่มกันที่ อ่ะต้นนี้ก่อนละกันหลักร้อยครับพี่อ่ะเศรษฐีเงินล้านครับพี่เศรษฐีเงินล้านป้ายสวยๆเลยไม้ทุกต้นอยู่ในกระถาง 5.5 นิ้วนะครับพี่ไม่มีไม้เล็กกระถาง3ถัง4เด้อเป็น 5.5 ไซส์ใหญ่หมดเลยแล้วก็เดี๋ยวต้นไหนเป็นกระถาง8ผมแจ้งทีเนาะต้นนี้เศรษฐีเงินล้านไซส์ใหญ่ล้นฟู 5.5 ถามว่าล้นฟูยังไงนี่เลยครับผมสวยๆยกออกมาครับพี่นี่ไซส์ใหญ่เบลเลอร์100 บาทครับพี่เศรษฐีเงินล้านนี่เลยแดงๆป้ายสวยๆรอดไปกลางมาแล้วครึ่งหนึ่งครับพี่100 บาทเศรษฐีเงินล้านจ้าวางก่อนและตรงนี้ ไม้ด่างดาราจักรวาลครับพี่ดาราจักรวาลนี่เลยสวยสวยครับพี่ด่างสวยด่างแจ่มด่างจึ้งต้นนี้ ขอ200 บาทครับพี่ดาราจักรวาลนะครับผมไม้ด่างสวยๆน่าเก็บอีกหนึ่งต้นรอดไม้นี่เลย สวยแจ่มออกมากันเลยทีเดียวไซส์ใหญ่ล้น 5.5 ครับพี่ดาราจักรวาลจ้าแล้วก็มี เศรษฐีเงินล้านไอ้ไม่ขอไปครับพี่เศรษฐีพันล้านพันล้านพันล้านไม่ใช่เงินล้านเศรษฐีพันล้านรอดไม้ด่างสวยโบ๊ะบะโบ๊ะบะเลย 5.5 นิ้วก็เหมือนกันครับพี่100 บาทจ้ะเศรษฐีพันล้านรอดใหม่ด่างสู้จัดด่างทั้งใบกันเลยทีเดียวเชียวอ่ะเศรษฐีพันล้านนะพี่100 เดียวเนาะตอนนี้นี่เลยจ้ะสวยๆเลยแล้วก็มีปีศาจแดงนะจ๊ะพี่สวยๆจ้ะนี่เลยครับพี่ด่างสวยๆด่างทุกใบไม่มีหลุดฟอร์ม 5.5 นิ้วสวยแจ่มจึ้งใบใหม่ล่าสุดใบนี้ครับพี่300 บาทจ้ะปีศาจแดงครับผมปีศาจแดงและต้นนี้9ทับครับพี่รบ100 ครั้งเราชนะ100 ครั้งแน่นอนเพราะเรามีถึง9ทับอันแนว100 บาทครับพี่ด่างสวยด่างแจ่มหลอดใหม่ก็ด่างนะพี่มีติดเขียวมานะไม่เผือกหลอดใหม่นี่ก็ไม่เผือกมีเขียวติดมา สวยๆครับพี่100 บาท9ทับ100 เดียวและต้นนี้ครับพี่ราศีมีนอันนี้หน้าดั้งเดิมนะพี่หน้าดั้งเดิม original จ้ะราศี มีน150 บาทจ้ะพี่หน้าเดิมหน้าเดิมสวยๆเลยต้นนี้นี่เลยหน้าชมพูสวยวันแหววราศีมีน150 บาทนะครับผม แล้วก็มี สีการต้นนี้สวยครับพี่เพราะว่าเป็นหน้าชมพูติดกับความแบบว่า เหลืองทองมาเยอะมากพี่นี่ทองสว่างเลยนะทองแบบปนสว่างตัดชมพูนะพี่น้องสวยๆสีกาญจนาภิเษกเจน2หน้าสวยหน้าเทพต้นนี้ครับพี่150 บาทจ้าให้ไวเลย 5.5 นิ้วครับพี่ นี่เลยสวยจัดเลยประหลัดบอกครับผมต้นนี้เอาวางก่อนครับผมด้านในขออนุญาตเอื้อมมากล้องเข้าไปนะพี่เนาะ เขียวเหลืองเลมอนเขียวเหลืองเลมอนครับพี่นี่จ้ะ200 บาทครับพี่ลูกไม้ของทางสวนฝากด้วยครับพี่ชื่อน้องเขียวเหลืองเลมอน200 บาทสวยสวยมะนีแผงมะนีแผงอันนี้เป็นหน้า แผงสวยต้นใหญ่นะพี่ขอ150 บาทใบใหม่สวยมากนี่เลยจ้ะใบใหม่ล่าสุดกำลังพุ่งขึ้นมาครับพี่กลางแล้วกลางแล้ว150 บาทมานีล้อมเพชรหน้าแผงไซส์ใหญ่ต้นโตอันนี้คือพี่ยกลงกระถาง8ได้แล้วนะนี่เลยครับพี่ 5.5 ล้นจ้ะ150 บาทมณีล้อมเพชรหน้าแผงสวยสวยชมพูอมส้มนะพี่เนาะหน้าต้นนี้ชมพูออกหน้าอมส้มเลยแล้วก็ด้านในเอื้อมครับพี่เอื้อมของแท้เลยไม่ถึงเมืองนครซุมแฮ่เหมือนเมืองนครชุมครับพี่ เมืองนครชุมต้นนี้เลยสวยๆครับพี่สวยเข้มดุดันรอดใหม่มาแล้วนี่จ้ะ สวยๆ100 บาทครับพี่ร้อยเดียวเมืองนครชุมผมเอื้อมเอาต้นนี้ก็สวยนี่ มณีล้อมเพชรหน้าแผงไซส์ใหญ่ต้นโตจ้า150 บาทต้นที่2จ้ะพี่ต้นที่2ที่2นี่เลยฮาร์ปเครื่องฮาร์ปเครื่อง สวยๆ150 บาทมณีแผงไซส์ใหญ่ต้นโตต้นที่2ครับพี่ต้นที่2เด้อจำ number ไว้นะพี่เราจะได้ไม่งงกันเราจะได้ไม่งงกัน <laughs> ลูกไม้ด่างครับพี่ลูกไม้ด่างลูกไม้ผ่านี่จะลูกไม้ผ่าด่างสวยเม็ดแดงเข้มปัด สวยๆครับพี่นี่เลยต้นนี้สวยแจ่มมากครับผมขอ250 บาทครับพี่ต้นนี้โบ๊ะบะโบ๊ะบะเลยสวยมากใบออกป้อมๆนะพี่เนาะเกือบจะกลมแล้วเกือบจะกลมออกอ้วนป้อมอ้วนป้อม ด่างสวยเม็ดแจ่ม250 บาทจ้ะลูกไม้ด่าง ขาวเม็ดแดงขาวเม็ดแดง มณีล้อมเพชรแผงไปแล้วมากันที่น้ำเมืองนนท์หน้าแผงต้นใหญ่สายโตโอ้โหเฮกันบ้างครับพี่ด่างออกอมเหลืองเลยพี่เนาะนี่เลยสวยๆบื้อบับฮาบครึ่งครับพี่ฮาบครึ่งฮาบครึ่งนี่เลยสวยมากหลอดใหม่ด่างครับพี่เหลืองออกมาเลยเหลืองทองอลามแท้แลตำลึงไซส์ใหญ่นะเมืองนนท์หน้าแผงเบอร์เริ่มเบอร์เริ่ม150 บาทพอจะพี่ด้านข้างยกลงกระถาง10ยังล้นผมบอกแค่นี้ <laughs> กระถาง10ยังล้นนะพี่ใหญ่มากแล้วหน้าสวยด้วย150 บาทนะเมืองนนท์หน้าแผงต้นใหญ่จ้า วางก่อนวางก่อน หน้าแผงเสร็จกลับมาหน้าดั้งเดิมครับพี่หน้าดั้งเดิมหวานสวยหวานเจี๊ยบครับพี่นั่งเดิมต้นนี้ไซส์นี้ไซส์นี้ฟอร์มนี้ขอ100 เดียวครับพี่100 บาทอันนี้หน้าเมืองนนท์หน้าดั้งเดิม original หน้าชมพูนะครับพี่เนาะเดี๋ยวเขาจะเปิดหน้าเหลืองทองมาตอนโตนะครับผม100 เดียวอันนี้หน้าดั้งเดิม100 บาทจ้าวางก่อนแล้วก็มากันที่หลวงพ่อพูนสวยๆไซส์ใหญ่ต้นโตกัดชมพูสวยแล้วนะพี่นี่เลยใหญ่มากนี่ผมออกมุมไกลให้ดูครับพี่100 บาทจ้ะหลวงพ่อพูนไซส์ใหญ่กัดชมพูสวยแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยจ้า มณีเมขราครับพี่นี่เลยด่างสวยโบ๊ะบะโบ๊ะบะครับพี่ด่างชมพูขอบใบตัดด่างขาวสว่างสว่างมณีเมขรา150 บาทจ้ะ 5.5 นิ้วกำลังฟูสวยเลยต้นนี้เนาะและลูกไม้ด่างครับพี่หน้าออกแบบว่า ด่างขาวมาก่อนนะพี่เนาะแล้วก็จะเปิดแบบคล้ายๆออกชมพู ชมพูตัดมาอีกทีนี่เลยเดี๋ยวผมยกให้ดูดีกว่าเดี๋ยวผมยกให้ดูดีกว่านี่ เพราะว่าเขาต้นใหญ่ครับพี่นี่เลยลูกไม้ด่างด่างสวยเป็นลูกไม้ใบใหญ่ครับพี่ลูกไม้ใหญ่ใบยาวลูกไม้ใหญ่ใบยาวต้นนี้250 บาทครับพี่ เวลาแจ้งน้องก้อยจะได้พูดถูกเพราะว่าผมขึ้นเป็นลูกไม้ด่างไปแล้วต้นหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ต้นนี้อีกต้นหนึ่งเดี๋ยวมันจะซ้ำกันอันนี้เป็นลูกไม้ด่าง ใบใหญ่ยาวแล้วกันนะมีใบใหญ่ยาวเพราะว่าตอนโตเขาใบใหญ่มากนะพี่ใบใหญ่มากผมบอกเลยต้นนี้ใบใหญ่เบอร์เริ่มเบอร์เริ่มสองมือประกบใส่กันได้เลยครับพี่ต้นนี้ใบใหญ่ สวยมากต้นนี้250 บาทจ้ะกระถาง 5.5 นิ้ว มาใบกลมปลาคาร์ฟครับพี่เจ้าปอแก้วต้นนี้ไซส์แบบว่าน่ารักตะมุตะมินี่เลยหลอดใหม่มาแล้วเจ้าปอแก้ว100 บาทจ้ะไซส์นี้ขอ100 เดียวครับพี่100 เดียวนี่เลยเจ้าปอแก้วใบกลมบล็อกหน้าหวานครับผมแล้วก็มีต้นนี้ครับพี่ บัวสวรรค์บัวสวรรค์บัวสวรรค์ครับพี่100 บาทจ้ะ ป้ายชมพูสวยๆเนาะถ้าไม่ป้ายเขาจะเรียกว่าบัวหิมะนั่นคือเขาจะขาวขาวโบ๊ะไปเลยครับพี่อันนี้ชมพูตัดมาเนาะชมพูป้าย100 บาทบัวสวรรค์เทราปตี หน้าสวยๆจ้าเอาไป100 เดียวเทราปตี100 บาท 5.5 นิ้วใหญ่ล้นฟูเช่นกันครับพี่นี่เลยอุ้มลงกระถาง8ได้เช่นกันแล้วต้นนี้เนาะไซส์ใหญ่ๆหน้าสวยๆเทราปตี100 เดียวจ้ะหลอดใหม่มาแล้วนี่เลยเนี่ยด่างสวยออกมาเลยนะเนี่ยด่างสวยออกมาเลยหลอดใหม่วางก่อน ต้นนี้ครับพี่ รัตนรุ่งเรืองครับพี่รัตนรุ่งเรืองสวยๆครับผมนี่เลยจ้ะต้นนี้โบ๊ะบะมากรัตนรุ่งเรืองขอ100 เดียวครับพี่100 บาทแล้วกัน100 บาทรัตนรุ่งเรืองต้นนี้สวยๆเลยครับผม ไปกันต่อ ด้านข้างนี้ สีเลิกงามครับพี่นี่เลยหน้าเหลืองมาแล้วเดี๋ยวเม็ดแดงเขามาตอนโตนะพี่เอาหน้าเหลืองแบบนี้แจ่มๆไปก่อนเดี๋ยวเขาจะกัดเม็ดแดงมาในตอนโตเต็มวัยเต็มฟอร์มครับผมสีเลิกงาม100 บาทจาก 5.5 นิ้วหน้าสวยๆเช่นกันครับพี่ๆนี่เลยจ้ะ100 เดียวจ้า มณีล้อมเพชรจ้าหน้าแผงไปแล้วเนาะอันนี้คือหน้าดั้งเดิมนะพี่หน้าดั้งเดิม original หน้าด่างชมพูสวยหวานฉ่ำแบบนี้แบบนี้จ้านี่เลยหน้าดั้งเดิมบอกเลยว่า rare จ๋าหน้าเดิมทำยากนะพี่ทำยากกว่าหน้าแผงอีกนะผ่ามาแล้วเขาไม่ค่อยจะติดด่างชมพูแบบนี้ให้เนาะผมขอแบ่งต้นนี้ไซส์ใหญ่เลยล้น 5.5 นะพี่มณีล้อมเพชรหน้าดั้งเดิม150 บาทต้นที่1จะหันเนี่ยมี1ก็ต้องมี2ใช่ไหมพี่ต้นนี้ก่อนแล้วกันเนาะต้นที่1ต้นที่1เล็งก่อนเล็งก่อนเล็งก่อนเดี๋ยวขึ้น2ให้ดูผมยกออกมาให้ดูนี่เจอแสงเจอแดดเข้าไปคือหน้าเนี้ยทำยากพี่กว่าหน้าแผง หน้าดั้งเดิมเนี่ยต้นนี้ ต้นที่2ครับพี่มณีล้อมเพชรหน้าดั้งเดิม original ต้นที่2ครับผมสวยๆฮาร์ปครึ่งฮาร์ปพึ่ง150 บาทเช่นกันครับพี่หลอดใหม่มาแล้วนี่จ้ะ สวยๆเลยเจอแดดเข้าไปเป็นไงบ้างเนาะนี่เลย ชมพูสวยตัดกับพื้นใบครับพี่150 บาทมณีล้อมเพชรหน้าดั้งเดิมต้นที่2ครับผม น้ำเมืองโนนหน้าเดิมด่างชมพูสวยหวานครับพี่เหมือนผมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งเนาะขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งครับพี่ต้นนี้เป็นต้นที่2ครับพี่น้ำเมืองโนนหน้าเดิม100 บาทต้นที่2นะพี่ต้นที่2นี่เลยสายใหญ่สวยๆเลย100 บาทต้นที่2น้ำเมืองนนท์หน้าดั้งเดิม original จ้าอีกหนึ่งต้นละกันครับพี่อีกหนึ่งต้นละกันน้ำเมืองนนท์หน้าดั้งเดิมครับพี่ด่างสวยอันนี้ด่างสวยด่างสวยนี่เลยจ้า100 บาทหน้าดั้งเดิม original ครับพี่100 บาทหน้าเดิมหน้าเดิมสวยสวยครับพี่ half เครื่อง half เครื่องเด้อที่เลยจ้ะใบนี้ยิ่งตรงเป๊ะเลยนี่เลย100 บาทต้นที่3ครับพี่น้ำเมืองนนท์หน้าเดิม original และต้นนี้บอนกับด่างมณีนาคราชครับพี่มณีนาคราชสวยสวยเลยนี่เลยด่างแบบว่าขาวอมชมพูนะพี่นี่เลยมีคงมีแข้งผูกโบมาให้เรียบร้อยด่างซะด้วยแข้งก็ด่างนะพี่ไม่ได้ด่างแต่ใบแข้งก็ด่างมณีนาคราชครับพี่ต้นนี้ขอ150 บาทครับผมสวยสวยมณีนาคราชจ้านี่เลย สวยจัดมีแบบผูกโบมีแข้งให้เรียบร้อยบัวสวรรค์สวยครับพี่ใบกลมบล็อกเลย100 บาทต้นที่2บัวสวรรค์ครับพี่100 100ต้นที่2นะครับต้นที่2เด้อใบกลมบล็อกเลยป้ายชมพูสวยฉ่ำวางก่อนครับผม ศิรามาดิศิราหุ้มทองอันนี้เป็นหน้าแบบว่าเล็กๆเขาด่างขาวมานะพี่ตอนโตพี่ดูเปิดนี่เลยจ้ะ หน้าแดงหน้าแดงนี่เลยน้องไม่ได้เขินไม่ได้อายนะพี่นี่เลยแก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครอันแนวฮาร์ปครึ่งเลยจ้ะพี่หลอดใหม่มาแล้วด้วยศิราหุ้มทองต้นนี้ครับพี่ศิลาหุ้มทองแก้มแดง200 บาทจ้ะสวยๆ 5.5 นิ้วเลยฮาร์ปครึ่งซะด้วย วางก้อนมากันที่ ต้นนี้รัชโลธรเดี๋ยวนะผมขอเด็ดมาใบนี้โอเคเดี๋ยวนะพี่ ซ้อนกันอยู่ซ้อนกันอยู่ <laughs> รัชโลธรครับพี่หน้าสวย ต้องเรียกได้ว่าหน้าละมุนละมุนออกแบบว่าขาวอมชมพูตัดหวานๆแม่งมือจะแบบว่าจะพาสเทลจะพาสเทลครับพี่นี่เลยจ้ะ รัชโลธรเท่าไหร่ดีใบนี้ใบใหม่ล่าสุดฮาฟครึ่งขอ200 บาทครับพี่รัชโลธรหน้าสวยหวานเจี๊ยบใบใหม่ฮาฟครึ่งจ้ะนี่เลย ไม้หน้าหวานนะพี่สวยๆรัชโลธร200 บาทเลยจ้ะสวยมากเลยจ้าต้นนี้เนาะ วางก่อนมีเหนือ ดวงครับพี่เหนือดวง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 จัดไปไซส์นี้ฟู 5.5 ใบใหม่ล่าสุดครับพี่ใบนี้น้องไม่ได้โดนอะไรกัดนะพี่เป็นมาตั้งแต่เกิดเลยแบบเกิด แบบว่ามีเว้าไปด้วยเหนือดวง350 บาทจ้ะพี่กระถาง 5.5 นิ้วมีแบบว่าคือเขาทรงออกมาอ้วนอ้วนกลมๆนะพี่เนาะแล้วดูไปแมวเข้าไปแล้วก็แหลมปิ๊บเข้าไปแล้วป้ายแดงเลยนะ ป้ายแดงด่างแดงด้วยเหนือดวงครับพี่นี่จ้ะ350 บาทครับพี่ใครชอบทรงใบแปลกแหวกแนวเดี๋ยวผมให้ดูอีกใบหนึ่งผมเพิ่งแงะเห็นดูใบนี้เป็นไงล่ะ เหมือนแบบว่าไอ้นี่เลยพี่หูไอ้ตูดลูกโป่งอะไรเหมือนมัดลูกโป่งเลยพี่ดู <laughs> ใบกลมแล้วก็แบบว่าตูดแบบว่าเหมือนมัดหนังยางเหมือนมัดหนังยางลูกโป่งเลยแปลกเหลือเกินแต่ละใบสำหรับต้นนี้ครับพี่อ่ะใครชอบเก็บไม้แปลกต้นนี้จ้ะพี่350 บาทสวยเด้อเหนือดวงจ้า ต้นนี้ เทเวศนฤมิตครับพี่เทเวศนฤมิตนี่เลยจ้ะนี่เลยนี่เลยไม้แผงต้นกำเนิดเทพเทวฤทธิ์เนาะต้นนี้เทเวศนฤมิตแดงเขาออกไปว่าออกเป็นแดงเลือดหมูนะพี่เนาะต้นนี้สวยๆเลยหลอดไม้สวยจ้ะ100 บาทครับพี่เทเวศนฤมิตนะ 5.5 นิ้วนี่เลยหลอดใหม่ก็สวยจัดครับพี่นี่เลยป้ายแดง แบบว่าแดงเข้มออกมาเลย100 บาทเทเวศนฤมิตจ้าค่อยๆขยับกันมามีอะไรกันบ้างอีกครับพี่ทางนี้ดาราแล้วกันเนาะดาราก่อนแล้วกันอ่ะดารานพรสฮะดารานพรัตน์ครับพี่100 บาทครับผม100 บาทต้นที่1นะพี่ต้นที่1นี่เลยขาวสว่างเลย สวยๆหลอดใหม่มาแล้ว100 บาทดารานพรัตน์จ้าต้นที่1ต้นที่1เดี๋ยวผมส่องเข้าไปด้านในครับพี่ด้านในนู่นเลย ดารานพรัตน์นี่เลยจ้ะพี่ต้นนี้นะต้นที่2 2 2 2ครับพี่100 บาท100 บาทต้นที่2ครับพี่นี่เลยเนาะ2เอื้อเข้าไปอยู่สุดมุมตู้เลยดารานพรัตน์100 บาทต้นที่2และต้นนี้ไม้ใหม่ด่างสวยครับพี่ อยากจะแนะนำต้นนี้ชื่อว่ากบิลพัทครับพี่ด่างสวยแล้วคือแบบว่ากระจายความแบบว่า เขาเรียกอะไรวากิวเวอร์แล้วก็มีความเม็ดตัดด้วยเม็ดชมพูตัดครับพี่กบิลพัทฟอร์มใหญ่ครับพี่เอาไปลงกระถาง8ได้เลยไม้ใหม่ สวยๆด้านข้างครับพี่ต้นนี้ขอ300 บาทครับพี่กบิลพัทกบิลพัทไม้สวยผ่ามาแล้ว ที่พี่ไม่เห็นผมขึ้นก็คือผมไม่ได้นะพี่ผมได้แค่ต้นนี้เลยผมเปิดมาเจอพอดีเลยเพราะว่าเขียวครับพี่เขียวเขียว300 บาทนะพี่กบิลพัทสวยๆเลยจ้า แวะกันตรงนี้นิดนึงครับพี่นอกตู้จะนอกตู้นอกตู้ไม่นอกใจหันแนวนี้เลยจ้ะพี่นอกตู้นอกตู้จะนอกตู้ไม่นอกใจนะตอนนี้ ชื่อว่า <laughs> เล่นมุกไหลลืมชื่อพญามุจลินโอ้ยมัวแต่นอกตู้ไม่นอกใจลืมชื่อต้นไม้ซะแล้วพญามุจลินครับพี่กัดสีสวยแล้วนี่เลยจะมีชมพูช้ำฉ่ำนอกตู้นะจ๊ะกระถาง6 นิ้วเด้อกระถาง6นี่เลยครับพี่กระถาง6 นิ้วกัดสีแล้วสวยๆ300 บาทต้นที่1ครับพี่ต้นที่1พญามุจลินครับพี่พญามุจลินเนาะ300 บาทกัดสีสวยแล้วต้นที่1ด้านบนด้านบนพญามุจลินครับพี่300 บาทต้นที่2ครับพี่กัดสีสวยแล้วเช่นกันนี่เลยตากแดดตากฝนข้างนอกคือเป็นไม้ที่เลี้ยงนอกตู้แล้วยิ่งสวยครับพี่สีสดนะสีสด ตากแดดตากฝนได้เลยจ้าแต่ขออยู่ใต้สแลนเดอร์พี่เดี๋ยวไม่มีสแลนเดอร์เดี๋ยวใบน้องไหม้นะอันนี้ผมก็วางใส่ถาดไว้ใต้สแลนนะครับผม300 บาทต้นที่2พญามุจลินกระถาง6 นิ้วครับ แม่ฟ้าหลวงไซส์ใหญ่หน้าสวยจ้าพี่ๆเขียวตัดชมพูชมพูสวยหวานเจี๊ยบนี่เลยครับผมหลอดใหม่ใบใหม่กลางแล้วด่างออกมาเด้อไม่หลุดไม่หลุดยกให้ดูไซส์ใหญ่ต้นโตด้านข้างครับพี่ยกลง8อุ้มลง10ได้เช่นกันแม่ฟ้าหลวงใหญ่ๆหน้าสวย300 บาทจ้ะต้นนี้ฟอร์มฟูมากฟอร์มฟูมากครับพี่ใบใหม่กลางขึ้นมานี่คือผมบอกเลยว่าพุ่งขึ้นมาทางนี้ครับพี่ สวยแจ่มว้าวแน่นอน300 บาทแม่ฟ้าหลวงนะครับผมสวยๆเลยครับพี่เขียวตัดชมพูเข้มเลยใครหาหน้าเข้มๆแบบนี้จัดเลยครับพี่ต้นนี้จ้ะและต้นนี้อุทยานหลวงจ้าไม้เหลืองของเรากันหน่อยอุทยานหลวงราชพฤกษ์จ้าสวยๆโบบะโบบะ450 บาทครับพี่ 5.5 นิ้วอุทยานหลวงราชพฤกษ์รากยาวรากยาวต้นนี้ ซับประสานครับพี่ไม้เหลืองกันต่อครับพี่นี่เลยไม้เหลืองมาแรงซับประสานช่วงนี้หาเข้าหากันในควักว่าจังสั้น ไซส์กระถาง 5.5 ครับพี่หลอดใหม่ใบใหม่เพิ่งกลางเนาะซับประสานหน้าสวยเหลืองทองอลามแท้แรงตำลึง700 บาทกระถาง 5.5 นิ้วครับพี่ต้นนี้ขอ700ฟอร์มฟูแตะล้นแตะ 5.5 นะพี่เนาะแตะ 5.5 แล้วฟอร์มฟูๆเลยซับประสานจ้ะมาด้านนี้ ด้านนี้เลยด้านในด้านในก่อนไหมด้านในก่อนไหมด้านในกระถาง8 นิ้วครับพี่นี่เลยโหใบใหม่อย่างสวยเลยครับพี่ ลายไฟของแท้ครับพี่ดาราลายไฟกระถาง8 นิ้วนะครับผมนี่เลยจ้ะ8 นิ้วดาราลายไฟไซส์แม่พันธุ์ใหญ่ๆเบิ่มเบิ่ม 1,000 บาทครับผม8 นิ้วยังไงไปดูกันนี่จะพี่เอียงให้ดูกระถาง8ไซส์ใหญ่โตๆเลยไซส์แม่พันธุ์ดาราลายไฟครับพี่ 1,000 บาทจ้ะไม้ใหญ่ไม้หัวเนาะไม้สวยๆฝากไว้ด้วยครับผมและต้นนี้ หอคำหลวงหน้าแดงเหลืองทองครับพี่หน้าแดงเหลืองทองนี่เลยจ้ะหอคำหลวงสวยๆครับพี่400 บาทกระถาง 5.5 นิ้วหอคำหลวงจ้ะหน้าแดงเหลืองทอง จัดมากันที่ด้านนี้ครับผมขยับมากันต่อ ลูกตาลลูกตาลหน่อยไหมลูกตาลหน่อยพี่ในรับลูกตาลหวานๆพร้อมเสิร์ฟหน่อยครับพี่ลูกตาลหรือบางคนก็เรียกลอนตาลนะพี่ปีศาจแดงแผงลูกตาลหรือบางคนก็เรียกปีศาจแดงแผงรอนตาลนะครับผมนี่เลยลูกตาลหรือรอนตาลจะหน้าไหนก็หวานสวยครับพี่อันนี้ไซส์8 นิ้วนะครับผมกระถาง8 นิ้วเด้อกระถาง8 นิ้ว 1,500 บาทจ้ะนี่เลย ปีศาจแดง แผงลูกตาลหรือแผงลอนตาลแล้วแต่พี่จะเรียกนะครับผมหวานเหมือนกันครับพี่จะลอนตาลหรือลูกตาลก็หวานเหมือนกันอ่ะสวยๆเลยครับผมนี่เลยจ้ะ8 นิ้วยกอีกทีไหมนี่ มือผมนี่สั่นด็อกแดกด็อกแดกเลยครับพี่เพราะว่ากระถาง8หนักหนักหนักสวยเลยครับพี่ 1,500 บาทจากปีศาจแดง แผงลูกตาลหรือลอนตาลจ้า เอาวางก่อนไปกันที่ด้านริมริมนู้นหน่อยริมริมนู้นริมนู้นริมนู้นริม เกสรขอไซส์ใหญ่ขอไซส์ใหญ่นี่เลยครับพี่ไซส์ 5.5 ล้นฟูอุ้มลง8ได้แล้วอุ้มลง8ได้แล้วจ้ะนี่เลยด้านข้างครับผม 1,000 บาทเกสรภูมิลินครับพี่หน้าเหลืองกระดูกแดงเข้มปัดสวยๆครับพี่เกสร ใหญ่ 1,000 บาทล้น 5.5 อุ้มลง8ได้เลยจ้า และซันเซ็ตครับพี่ไซส์ นี้กระถาง 5.5 นิ้ว 5.5 นิ้ว Sunset Sky ครับพี่ Sunset Sky 5.5 แตะล้นฟูเช่นกันครับพี่สวยๆต้นนี้ขอ850 บาทครับพี่ Sunset Sky Sunset Sky แต่จริงๆหน้านี้คือหน้าสวยหน้าส้มเลยนะพี่จริงๆเดี๋ยวถ้ายังอยู่ก็เดี๋ยวผมจะไปอุ้มลง8แล้วกันเพราะว่าหน้านี้ ค่อนข้างจะหากันเยอะครับพี่นี่เลยหน้าส้มมา Sunset หน้านี้สวยๆ850 บาทครับพี่แบ่งก่อนแล้วกันต้นนี้เนาะสวยๆเลยจ้าแล้วก็ ใบกลมด่างแดงสวยสวยหลอดใหม่ครับพี่สวยจัดนี่เลยประหลัดไม่ต้องบอกผมบอกเองนี่เลยต้องมนตราครับพี่ต้นนี้ชื่อว่าต้องมนตรานี่เลยใบกลมนะด่างสวยเลยครับพี่นี่เลยติดสะโพกขาวด้วยหลอดใหม่ด่างแดงแป๊ดออกมาเลยฟอร์มเต็มจ้ะนี่เลยต้องมนตรา250 บาทครับพี่ใบกลมด่างสวยๆต้นนี้หลอดใหม่ไม่ผิดหวังแน่นอนจ้า สยามสยามสยามนฤมิตครับพี่สวยสะกิดใจใครบ้างไหมเอ่ยหันแนวกระถาง8 นิ้วจ้ะไซส์ใหญ่ต้นโตโอ้โหเฮ8 นิ้ว8 นิ้วสยามนฤมิตที่น่าสวยเลยป้ายแจ่มแจ่มครับผมไซส์นี้ฟอร์มนี้ล้นฟู8แล้วพี่ขอ 1,000 บาทจากสยามนฤมิตไม้แรสวย อมตะครับพี่นี่เลยเก็บได้เก็บมีเก็บกันหรือยังเพราะว่ารุ่นนั้นอ่ะผมขายฟอร์มนี้นะพี่ฟอร์มนี้ที่ตอน ประมาณปีกว่าที่อินโด ทักมาถามผม 15,000ไซส์8เท่านี้นะพี่ 15,000 15,000 15,000ตอนนี้เหลือ 1,000 บาทกลมๆท้วนๆนะพี่ไม้ราคาจับต้องได้แล้วเรียบร้อยแล้วสยามนฤมิตนะครับผมสวยๆเลยจ้าต้นนี้ พันเดียวสวยๆเลยจ้า แม่ฟ้าหลวงครับผมเจออีกหนึ่งต้นครับพี่ผมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งเนาะอันนี้เป็นแม่ฟ้าหลวง300 บาทต้นที่2แล้วกันจ้ะสวยๆเลยครับพี่นี่จ้ะแม่ฟ้าหลวงใหญ่ล้น 5.5 นะพี่ยก8ได้เช่นกัน หน้าเขียวตัดด่างชมพูสวยๆ300 บาทต้นที่2แม่ฟ้าหลวงจ้าแล้วก็ ทองสยามหน้าแดงเหลืองทองครับพี่นี่เลยแดงแดงจางแล้วตัดแดงเข้มอีกทีนะพี่แล้วก็มีความเหลืองมาอีกทีนี่เลยของแท้แน่นอน300 บาทครับพี่ทองสยามสวยๆต้นที่1จ้ะต้นที่1นี่เลยหลอดใหม่มาแล้วเด้อต้นนี้ต้นที่1ครับพี่หน้าสวยอ่ะเดี๋ยวเผื่อเล็งเผื่อเลือกไว้ก่อนอ่ะทองสยามต้นที่2ครับพี่เผื่อเลือกเฮ้ยต้นนี้ฮาฟครึ่งนะฮาฟครึ่งฮาฟครึ่งฮาฟครึ่งหลอดใหม่มาแล้วเช่นกันครับพี่300 บาทต้นที่2ครับพี่ทองสยามร้น 5.5 นิ้วสวยๆเลยจ้า สนใจต้นไหนนะพี่กิ้งกลางเบอร์โทรด้านล่างนี้ด้วยจ้ะ0649310997เนาะบอนสีสวยๆ234บารมีบอนครับพี่ฝากไว้ด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ